สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี วันนี้วันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ เราก็ มาอยู่ที่ลานธรรมในงาน นุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างนะคะ วันนี้ก็กิจกรรมดีๆ ทุกๆวันเสาร์นะคะ เช้าๆวันเสาร์ก็หน้าที่ว่าการอำเภอเมืองสุรินทร์ แล้วก็ศาลากลางเก่าจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะ วันนี้เป็น โอกาสดีนะคะ เรามี นักท่องเที่ยวนะคะมาจาก ต่างประเทศด้วยนะคะเพื่อนสีเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ก่อนเลยก่อนที่จะไม่ได้สัมภาษณ์นะคะ เดี๋ยวเราไป สัมภาษณ์กันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ทุกเช้าวันเสาร์หน้าที่ว่าการอำเภอก็จะ เห็นแบบนี้แบบ อิ่มบุญอิ่มใจกันแต่เช้าเลยนะคะ วันนี้ก็เริ่มกันมากันแล้วหกโมงกว่าๆก็เริ่มมากันแล้วนะคะ มานั่งรออันนี้ก็จะเป็นเราเจอแล้วไฮ สวัสดีค่ะ ค่ะอ๋อนะคะ ก็มีวันนี้มีนักท่องเที่ยวมาจาก อเมริกากับแคนาดานะคะเดี๋ยวเราไม่เก่ง speak English ไม่ <laughs> ค่ะ ก็เลยมาจากไกลเลยนะคะ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์น้องคนไทยก่อนนะคะ ค่ะ หนูหวัดดีค่ะลูกหวัดดี เอฟ ซี ด้วยนะคะ ว่า มา ท่องเที่ยวเหรอคะ หรือยังไงมาเยี่ยมแม่
ใช่ค่ะมาท่องเที่ยวด้วยแล้วก็มีครอบครัวอยู่ที่นี่แล้วทีนี้
มีครอบครัว
อ่าพาเพื่อนของแฟนมาด้วยค่ะอยากให้เขามาดูจังหวัดสุรินทร์มาดูช้างค่ะ
อ๋อเพื่อนของแฟนอยากให้เขามาดูช้าง สุรินทร์แล้วก็ผ้าไหมเนาะ
ใช่
สุรินทร์ก็จะมีสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงาม
ผ้าไหม
ประคำสวยร่ำรวยปราสาทผักกาดหวานข้าวสารหอมงาม พร้อมวัฒนธรรมนะคะ ของคนสุรินทร์เราก็อยากจะ ที่ก็ เผยแพร่ทุกๆอาทิตย์นะคะนำสื่อพวกนี้ออกไปให้ไกลสู่ทั่วโลกนะคะ
ค่ะ
ถึงเราจะเป็นช่อง YouTube เล็กๆนะคะ แต่เราก็พยายามผลักดันนะคะ จุดนี้ออกไปนะคะให้รู้ว่า
ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้วัฒนธรรมไทยชุดไทย กำลังจะเหมือนจะถูกเคลมไปแล้ว เคลมไปทีละนิดละนิดแล้วค่ะไม่ทีละนิดแล้วนะคะ
วันนี้ก็ไม่ได้มาชุดไทยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่า
มาแบบว่าด่วนค่ะ
มาด่วนก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าดูประเพณีมันเป็นกิจกรรมทุกๆวันเสาร์นะคะ ก็ อยากให้พากันมาเที่ยวนะคะ ก็เที่ยวให้อิ่มใจแล้วก็สุขใจ ใส่บาตรแล้วก็ ซื้อผ้าไหมนะคะ ดูผ้าไหมต่อเลยนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ ที่พาเพื่อนๆมานะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่เราเก็บภาพนะคะก็ จัดที่ไว้แล้วนะคะก็รอนะคะรอเวลาเพราะว่าช่วงนี้ก็อากาศหนาวก็จะเช้า หกโมงก็ พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นเลยนะคะจี นี่ก็มารอกันแล้วนะคะ ถ้าถึงเวลาจะเต็มไปถึงนู่นเลยนะคะเพราะว่าปูเสื่อไปถึงนู่นเลย นะคะ ชุดไทย
ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีในเช้า
สวยๆกันนะคะ
วันเสาร์ที่ หก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ทุกท่านนะคะร่วมเช็คอินกับเราสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์
อันนี้กลุ่มงานคลังจังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะมา ด้วยชุดไทยพ่อโฮนะคะ
อำนวยความสะดวกให้กับท่านนะคะ
สวยงามเป็น
ด้านหลังของฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ
แนวเดียวเลย <laughs> เป็นระเบียบเดียวกันเลยนะคะน้องช้างมาแล้วนะคะเพื่อนเพื่อนเอฟซี
กำลัง อำนวยการให้นะคะเรียนเชิญทุกท่านที่เดินทางมาถึงหากยังไม่ได้ลงชื่อให้เรานะคะ
เราเก็บนะคะเก็บภาพ ชั้น
ชื่อของท่าน
จังหวัดสุรินทร์ของเรานะคะ
คือพลังใจของเราในการทำงานนะคะ เราจะนำ
สวยเลยพ่อโฮวันนี้สวยมากเลย
ชื่อของท่านนะคะเป็นข้อมูลในหลายๆส่วนด้วยเป็นผลในการที่จะทำให้เราเนี่ยได้ดูว่าเอ๊ะหน่วยงานไหนบ้างนะคะหรือว่าท่านไหนบ้างนะคะที่มาบ่อยมากเลยนะคะ
วันนี้พี่พานทองมานะคะ ก็คงจะ หายตกมันละ น้องขวัญเหรอ ฟ้าใสไม่มาเหรอ
ก็จะมีเกียรติบัตรให้หน่วยงานนั้นในการร่วมกิจกรรมด้วยสัญญาใจของเราที่เกิดขึ้น
วันนี้พานทองน้องขวัญนะคะ
บางท่านว่าไม่จำเป็นเลยแต่เราก็อยากมีสิ่งเล็กๆน้อยๆนี้ตอบแทนให้กับท่านนะคะช่วยกันอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของจังหวัดสุรินทร์ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
ฟ้าใสไม่มานะคะวันนี้นะคะ อ๋อนะคะเพื่อนๆ
ขณะนี้นะคะมองไปตรงที่
ช้างมาถึงแล้วนะคะ
ฐานหน้าพระบรมรูปเสด็จพ่อ
ยังรอ
ของเรานะคะ
หลวงพ่อนะคะอีก
เราเห็นพี่เนนตัวน้อยๆนะคะ
ของอีกกลุ่มหนึ่งนะคะน้องเนนนะคะ
น่าจะหนาวอยู่นะคะ อากาศเย็นสบายนะคะ
มาก่อนแล้วนะคะ
มาตั้งแต่เช้ามืดเลยก็อยู่ที่ความเชื่อในส่วนบุคคลนะคะแต่ทางพี่เองมองว่าทุกๆวันเป็นวันที่ดีของเรานะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะพบแต่สิ่งดีๆนะคะในสิ่งที่ไม่ดีเราก็นำมาแก้ไขนะคะ ในโอกาสนี้นะคะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะที่ได้ยินเสียงฝ่ายประชาสัมพันธ์ของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ภายใต้การนำของท่านผู้สืบขอดเมชัยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์อำนวยความสะดวกทั้งสองกลุ่มงานนะคะ โดยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาทุกๆวันเสาร์สัญญาใจนะคะที่เราไม่ได้เคยนัดหมายกันเลยนะคะพลังบุญพลังบวกนะคะที่เราเพิ่มให้กับตัวของเรานะคะวันนี้ ดวงอาทิตย์นะคะ
เข้ามาก็หน่วยงานก็จะถ่ายรูปนะคะกันนะคะ
ที่ดวงอาทิตย์ของเรายังไม่มาทักทายนะคะบรรยากาศ
ก่อนทำบุญตักบาตรนะคะวันนี้
สดใสมากเลยนะคะ
ทุกๆหน่วยงานก็จะแต่งด้วยผ้าไทยนะคะ เป็นชุดผ้าไหม
ค่ะในขณะนี้นะคะ
ชุดไทยนะคะแล้วก็นุ่งผ้าไหม
ด้วยความเมตตา
นะคะ สมมาหลากหลายสวยงามกันมากเลยนะคะก็จะ
ของหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์ รองเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดกลางสุรินทร์ได้เมตตาเดินทางมาถึงมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วนะคะก็จะให้
เนี่ย
ท่านได้ พักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะแล้วก็ขอเรียนเชิญ
วันนี้แม่เล็กมาสวยมากเลยนะคะ
ทุกท่านเลยนะคะในที่แห่งนี้ร่วมถวายน้ำปานะนะคะน้ำจิตน้ำใจของท่านนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันมาโดยตลอดเลยนะคะ
วันนี้ก็หลวงพ่อพระครูปริยัติกิจธรรมรงค์นะคะก็มาถึงแล้วนะคะ
เรียนเชิญทุกท่านเลยนะคะ เรามี เรามีน้ำปานะนะคะซึ่งมาจากน้ำใจของท่านนะคะอยู่ด้านขวามือของผู้พูดเองนะคะ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่พนักงาน เชิญถาดให้ดูแล้วนะคะเรียนเชิญร่วมกันถวายนะคะเรียนเชิญเลยนะคะวันดีๆของเราวันเสาร์ที่หกนะคะมกราคมพุทธศักราชสองพันขานบ่งบอกเป็นชื่อของผู้ชายนุ่งผู้หญิงใส่นะคะ มีความลงตัวที่งดงามนะคะลวดลายไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าบรรพบุรุษของเราท่านจะ คนได้อย่างน่ารักนะคะ ขณะนี้นะคะ ท่านรองประภาสศรีจันเวียงนะคะ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะก็ได้เดินทางมาถึง มณฑลพิมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วพร้อมกับ
ก็มากันเยอะแล้วนะคะก็ทุกหน่วยงานราชการนะคะ
คุณแม่แสงดาวศรีจันเวียงนะคะ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ในเช้านี้และหัวหน้าส่วน
ก็มารวมกันนะคะทุกๆวันเสาร์นะคะ เราก็ เก็บบรรยากาศหัวหน้าส่วนและงานราชการต่างๆ
หลาย ๆท่าน ที่ทางฝ่ายประชาสัมพันธ์ไม่ได้เอ่ยนามมาก็ตามนะคะขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ
เราเก็บภาพถ่ายรูปก่อนนะคะจริง
ค่ะ มองไปอีกครั้งหนึ่งนะคะต้องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะคะท่านวสันต์นะคะ ท่านวสันต์ชินชนะนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะคุณแม่อรุณรัตน์ชินชนะนะคะ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์ได้ เดินทางมาถึงมณฑลพิธีแห่งนี้แล้วเช่นกันนะคะ ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะได้ร่วมด้วยช่วยกันทุกท่านในโครงการนุ่งผ้าไทยใส่บาตรกับพี่ช้างทุกวันเสาร์นะคะงดงามน่าลานตาไปหมดเลยนะคะวันนี้มีความรู้สึกว่า พลเมืองเรานะคะ <laughs> หน้าลานกิจกรรมแห่งนี้นะคะวันนี้มากมายหน้าตานะคะ มีคุ้นกับไม่คุ้นนะคะบางทีนะคะหน้าลานแห่งนี้มีปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์นะคะเรามาพบกันโดยไม่ได้นัดหมายใช่ไหมคะ
ตรงนี้จะเป็นผ้าหมู่รวมใหญ่นะคะ ก็จะถ่ายอยู่หน้างานทำตักบาตรวันนี้นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับในช่วงนี้ก็ได้ไหว้พระ กล่าวคำถวายพระทหารนะครับ ซึ่ง ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่านประภาสศรีจันจันเวียงครับผมท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์พร้อมกับท่าน
ก็มาจาก ทั่วสารทิศเลยนะคะเพื่อนๆ
รองวสันต์ชิงชนะนะครับ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับ ประจำณเก้าอี้เบื้องหน้าพระสงฆ์เพื่อเราจะได้ประกอบพิธีเป็นลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านครับ
เดี๋ยวจะทำ พิธีศาสนาแล้วนะคะ ค่ะแม่เล็กของเรานะคะก็เป็นกิจกรรมดีๆ
นุ่งผ้าไหมของจังหวัดสุรินทร์นะคะ ด้วยฝีไม้ลายมือของชาวจังหวัดสุรินทร์ที่หลายแสนคู่
นะคะ วันนี้เราก็
นะคะที่ทำให้
น้องดา ก็มาร่วมทำบุญตักบาตร
เราได้นุ่งได้ใช้นะคะงดงามประการตาต้องขอบคุณสิ่งดีๆของจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ในวันนี้นะคะ เราก็จะเก็บ ภาพ
ลืมไม่ได้เลยนะคะ
หลังงาน
หลายท่านแอบไปชิมที่ตลาดแล้วนะคะใกล้ๆบริเวณแห่งนี้ของอร่อยมากมายเลยนะคะ
ตักบาตรนะคะให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันนะคะ ภาพวันนี้นะคะ
ที่ท่านสามารถเลือกซื้อเลือกใช้จับจ่ายจาก คุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่านะคะค่ะมีขายก็มีนะคะ
ตักบาตรเสร็จก็จะร่วมกันถ่ายภาพ ไว้เป็นที่ระลึกกันนะคะ
ของพื้นบ้านเราหลายสิ่งหลายอย่างที่ที่ผู้พูดเองก็เรียกชื่อไม่ถูกนะคะ มีอาหารของของที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ไม่ได้เลยนะคะราคาย่อมเยาอาหารอร่อยนะคะในเช้านี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในฝ่ายของสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดสุรินทร์ ของงดการใช้เสียงประชาสัมพันธ์
ค่ะนี่คือกิจกรรมดีๆ ทุกๆเสาร์ของจังหวัดสุรินทร์ของเราในการ นุ่งชุดไทยใส่ผ้าไหมตักบาตรพระกับช้างที่หน้าศาลากลาง จังหวัดสุรินทร์นะคะ เรา ขอขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์ได้มีกำลังใจ นำเสนอคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสมหวังจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัว ลงไว้เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ